สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ถึงหน้างานแล้วครับพี่น้องครับ วัดใหญ่ศรีมหาธาตุ บ้านพระเจ้าครับ มารอติดตามครับ พื้นที่งานคืนนี้ครับพี่น้องครับ เพิ่นให้ลงนี่ติครับ หมอลำเพิ่นให้ลงนี่ติ อ๋อ ครับ สถานที่ตรงนี้แหละครับ เวทีหมอลำคืนนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ สถานที่สุดยอดเลย น่าจะมาถึงคนแรกครับ โอ้ วัดโบสถ์โบราณเลยครับ
พี่เขามาไหม
กำลังมาครับ เพราะว่ามาใกล้ครับ 200 กว่าโลพุ้นครับ มาจากหนองบัวลำภู ให้ตั้งหันมาทางพี้ป่ะ หันหาโบสถ์
กลางนี่เลยครับ
เอียงทาง ฮะ
กลาง
อ๋อ เอียงอย่างเงี้ย ทางไม่พุ่น
หน้าทางพี่
ห้องน้ำนี่ก็จะให้หมอลำตัวเนาะ
เขาได้หมดครับ 20 กว่าห้อง
ครับ
ได้หมดนะ
แสดงว่าตั้งเอียงจริงๆ เพราะว่าร้านค้ามันเริ่มตั้งแล้ว โรงทาน โอ้ มื้อนี้มีมวย วันนี้มีมวยด้วยนะครับ โอ้ เดี๋ยวชวนพ่อแหลมมาเบิ่งมวยมื้อแลง มีมวยด้วย มีมวยนำครับ มื้อแลงครับ โอ้ พุ่นน่ะ รถแอดมินจอดอยู่พี้ มันจั่งใดล่ะแอดมิน มีเวทีมวยครับ คืนนี้ครับ มีมวยพร้อม แต่ว่าแอดมินมาจั่งใดนี่ มาจอดพี้ มันมีทางออก โอ้ นี่ครับ มันมีทางออก มีทางออกทางนี้นะครับ เอ้า เดี๋ยวไปขยับรถ มาพี้ก่อนครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เมื่อคืนม่วนหลายครับ ผู้ใดได้เบิ่งแน่ครับ อยากให้เฮ็ดอีกบ่นะครับ พ่อลูกคู่บุญสตอรี่ ผู้ใดอยากให้จัดอีก อยากให้เฮ็ดอีกนะครับ บอกมาเลย คอมเมนต์มานะครับ เพื่อเพิ่นสิได้จัดอีกตั๊ว จัดอีกรอบ ม่วนขนาด พ่อลูกคู่บุญสตอรี่ หน้างานคืนนี้ก็สุดยอดมากนะครับ พี่น้อง อำเภอเชียงขวัญ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ มาเด้อ มาเด้อ อำเภอโพธิ์ชัย มาให้กำลังใจหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ค่ำคืนนี้ครับ สถานที่ทำการแสดงครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง โรงทานก็เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว โรงทานเริ่มแล้ว โรงทาน แจกน้ำส้มขนม โรงทานครับ พี่น้อง เอ้า อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องเอ้ย อย่าพลาดไปยังวะติ อย่าลืมอย่าพลาด กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องเสี่ยบี้ครับ มุ่งหน้าสู่ 200,000 ซับสไครบ์ครับ เดี๋ยวจักหน่อยครับ เสี่ยบี้สิมานั่งเว้านั่งสู่พี่สู่น้องนะครับ เรื่องเกี่ยวกับหนัง มื้อนี้ครับ ทีมงานตลกนะครับ ไปเติมพล็อตเรื่อง ไปเติมเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแนวตลกให้กับหนังใหม่นะครับ ที่ผู้บริหารหนุ่มมั่นโกโจยมนินทร์นะครับ เพิ่นสิเฮ็ด ตอนนี้ก็ โอ้ เหมาโรงหนังจักเจ้าแล้ว อ้ายกรรชัย เสี่ยนนท์ อ๋อมแอ๋ม ป๋อมแป๋ม แล้วก็ โอ้ อีกหลาย ประมาณหกเจ็ดเจ้าแล้ว ที่เหมาโรงหนัง พี่น้องก็ถ้าติดตามแล้วกันครับ ว่าเหมาโรงใด จังหวัดใด ไปดูฟรีครับพี่น้องครับ หรือผู้ใดอยากเหมา แฟนคลับ FC อยากเหมา แฟนคลับ FC ต่างประเทศนะครับ อยากเหมาโรงหนังก็สนใจทักที่เฟซหนุ่มโจยมนินทร์เลยนะครับ บอสโจ หนุ่มโจ เพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทักไปเลย ผู้ใดอยากเหมานะครับ รอติดตาม มื้อนี้พล็อตเรื่องนี้เป็นจังได เดี๋ยวรอสัมภาษณ์ตอนเย็นๆ ครับ พ่ออ้ายคำมอด พ่อแหลม พ่อหลอดมา สิได้สัมภาษณ์เพิ่นตัว ไปเติมพล็อตเรื่องแนวตลก เป็นจังได ไปจังไดนะครับ เสี่ยบี้สิมานั่งเว้าสู่พี่สู่น้องฟังละ ยามแลงๆ นี่คือบรรยากาศสดๆ ครับพี่น้องครับ โรงทานครับ โรงทาน โรงทานครับ โรงทานครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆ หน้างานครับ
ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ